คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Mayday Story ครับ พี่ Mayday Story ก็ บอกว่าชื่นชอบในเพลงที่โตโต้สโนแยมนะครับได้เขียนให้กับ ลุงพลครับ คนบ้านกกอกนี่ครับ
เสียงผมไม่
<laughs> คอร์ดง่ายๆนะครับ
ฮะ
หรือว่าเริ่มต้นที่คอร์ด C ก็ได้นะครับจะตำๆส่ง
อ๋อ
C ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล G ครับแล้วก็มา G คนบ้านกกอกก็ไป E minor กกอก คนบ้านใช่ไหมล่ะครับ
ส่งกำลัง
A minor ใจไปให้ลุงพล A minor ครับคนบ้านกกอกอ่าอันนี้ง่ายกว่าเนาะ บ่มีหยังดอก B D minor D minor D D อ่าบ่มีหยังดอก
อ๋อ
แค่เพียงอยากบอกก็มา G ครับแค่เพียงอยากบอก ลุงพลสูเดอร์ก็มา C ครับลุงพลสูเดอร์ เอฟ ซี ทั่วแดน A minor to A minor แดน อ่าประมาณนี้ครับอ่าวนๆไปอยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้ยไม่บอกนิ่มก่อนอ่ะ โอ้ นี่นะสัมภาษณ์คนนี้นะแต่ว่ากล้องอ่ะ
<laughs> นี่เลยครับ
อยู่นี่นะกล้องอ่ะ
มาช่วงล็อตนี้มานานไหม
มาเมื่อวานครับมานอนครั้งแรกครับเนี่ยครับ
ครับมานอนครั้งแรก
ครั้งแรกนอนท้ายกระบะรถครับ
แล้วนอนที่ไหน ท้ายกระบะรถ
พอดีผมมีผ้าใบครับ ผมเอาลังเอาลังอุปกรณ์ล้างรถผมอะไปทับไว้แล้วก็เอาประตูทั้งสองข้างอะ
ครับ
หนีบผ้าใบไว้ แล้วก็ขึงครับ ผมก็เข้าไปนอนในกระบะครับ
อืม ครับ
ก็โอเคครับ
โอเคเนาะ
ก็เสื่อปูแล้วก็ผ้าปูที่นอน
ฮะ
แล้วก็เหมือนที่ห้องนอนผมเลย <laughs> แล้วก็ผมก็แง้มดูดาวครับเมื่อคืนเนี่ยครับมันเป็นอีก
อ๋อ ฮะ
feel หนึ่ง
หนาวไหม
ไม่หนาวครับเพราะว่า
ไม่หนาว
ผ้าเต็นท์มันปกมันคลุมแล้วแล้วก็ฝากระบะมันขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ประมาณนั้น ครับครั้งแรกก็โอเคประทับใจ
โอเค
นอนฟังเสียงพระท่านกล่อมนะครับเมื่อคืน
อ๋อเอากล่อมจากไหนครับ
เอากล่อมจากเนี่ยครับ ท่านสวดจนตีสี่เมื่อคืนครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ครับ ผมก็เริ่มหลับๆตอนประมาณสักตีสองแล้วนะครับเมื่อคืนครับพระท่านกล่อมๆแล้วก็เออหลับหลับไปเลย ครับ ช่วงนี้ดาวตกแล้วนะครับ
เอาจริงเหรอครับ
ครับตอนประมาณสักตีหนึ่งนะครับตื่นขึ้นมาดูหกทุ่มก็ได้เริ่มตกไหลลงมาแล้วนะครับ ลงมายาวยาวยาว
จากทางทางไหนครับทางนี้เหรอ
ครับผมเห็นทางนี้เมื่อคืนครับ ลงมาทางนี้
เดี๋ยวคืนนี้เราสังเกตดู
ไปอยู่ตรงลานนั้นครับลงทางนี้ครับ
โอ้ยตะกี้ผมก็นอนเบิ่งอยู่ผู้เดีย
นี่แหละครับ
ว
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณช่อง Mayday Story นะครับวันนี้ ที่ได้มา ให้โอกาสร้องเพลงโตโต้โซแยมนะครับเพลงลุงพลสู้ๆ
เคยเล่นนานแล้วไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
ครับแต่เสียงหล่อมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
น้องนัทเออป่ะ
อย่างใครอยู่วะ อ่าอย่างแดกเด้อ
เออเอองง
เนี่ยวันนี้ก็อยู่กับ YouTuber หลายช่องนะครับ ช่อง Mayday ช่องแดกเด้อครับ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่า
ครับ
อาจารย์เนี่ยเขา
ขอศินรินทร์ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเสียงเหมือนกัน
เสียงคล้ายๆกันครับ
เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราจะมา
เออเหมือนกันเลย
test เสียง
ใช่
ครับ
เลยอ่ะ เอา test เสียง
เออ
นี่ครับ
เสียงมันเป็นคนเสียงหล่อๆนะ
เอ่อ test ยังไงครับเอาแบบ
โอ้โหเสียงหล่อไหมฮะ
เอาแบบไหนฮะเอาแบบไหนครับ
เออนักพากย์หนังหนัง
ครับ
พันธมิตรให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เอ้ย
พันธมิตร
ผมนึกว่าให้เสียงภาษาไทยโดยนปช
ขอได้รับความขอบคุณจากบริษัท
ไอ้ยา
ซี บี ดี Entertainment
นปช ไม่ดูเลยครับ ให้พันธมิตรใช้นปชเขาเขาจะดูบอดอน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เสียงเสียงตัวเอาตัวนี้
ครับ
กลัวจะลงแล้ว
ฮะ ระบบเสียง surround หรือเปล่า
ไม่มีครับ
ครับ
ฮะเนี่ย
ระบบเสียง
ครับ
ไม่งั้นไม่คุ้มนะฮะ
เออ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กับ
ระบบ
Mayday Story นะครับอาจารย์เอก
ครับผม ครับผม
Mayday Story นะครับหลายท่านก็เคยคอมเมนต์ไปในช่องนะครับบอกว่าเสียงในในช่อง
ครับ ในซอก
<laughs> ช่องในช่อง บอกว่าเสียงจะเหมือนคล้ายกันนะ
คล้ายคล้ายกันคล้ายกัน
อ่า บางทีก็มาทักผิดนะครับ
ครับ
ว่า Mayday Mayday เป็นไงบ้าง
แต่ผมว่าหน้าตาก็หล่อหล่อเท่าเทียมกันครับ
อ๋อเหรอ อันนี้เอาเสียงก่อนนะเอาเสียงก่อน
ไอ้ย่า
เอาเสียงก่อน
อ่าให้พูดคำว่า
ไม่เอาขาวเสียวลินนะ
เมเม เมเด
ไม่เอานะ
เขาเอาเสวลิน
เอา Mayday Story ก่อนนะ
ครับ Mayday Story ครับผม
Mayday Story
เออโอเคครับเหมือนกัน
แต่เสียงพี่เขาจะก้องกว่า
ใช่ใช่แต่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เขาคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับผม
อืมแต่แต่เสียง
ขวา
ก็
พี่ก็จะประมาณเลนนะครับเสียงพี่เขา
ขวาสินริน
อืม
กล้องครับ
ครับกล้อง
ของพี่ก็ประมาณ
อืม
กล้องกว่า
เลน
อ่าใช่
อ่าเลนกับกล้องก็คู่กันนะครับไอ้ย่า
ครับ อ่า <laughs> เลนนี่กล้องโอ้
ก็ YouTuber ที่บ้านลุงพลนี่จะเสียงหล่อทุกท่านเลยนะครับผม
เออ
โอ้
ได้สมแบ้นะฮะ
เออ
โอ้โดยเฉพาะช่องโตโต้สโนแย้ม
รู้จักสมแบ้
ถือกล้องให้นี่ผมเองครับส้มแม่นะครับผมไม่ใช่ใครอื่น
ว่าไงอาชี
ครับ
ความลับก็คือพวกเราเป็นนักพากย์มาก่อน
อ๋อ
ใช่
นะฮะ
เหรอครับ
ภาคหนังเรื่องอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
เออ
เออสวัสดีครับน้องนัท
ภาคค่ำหรือว่าภาคพิเศษครับอ๋อ
ภาคบ่ายภาคบ่าย
โอ้โห
เดี๋ยวเรา
เงือบไปเลย
เอาแบบนี้เรามีนางเอก
ครับ
อ่า
ซึ่งวันนี้ได้รับเชิญมาจากกรุงเทพมหานคร
ครับ
จากกรุงเทพเลยเหรอครับโอ้
ใช่
ใช่ครับ
โหโปร่งโปร่งเปงอ่ะ
บินตรงมาเลยเนี่ย
เออเราคอนเซปต์นี้นะครับเราจะให้ทักทายนะครับเวลาหนุ่มสาวเนี่ยเจอ
จีบจีบจีบ
อืม
ฮะ
สาวแรกแล้วจะ จีบยังไงพูด
อ่
อื
ยังไงครับเดี๋ยว
า
ม
วันนี้ขอเชิญนางเอกของเรานะครับน้องนัท
นางเอกใช่ไหมครับ
อ่า
เชิญน้องนัทครับ
แต่ผมแก่แล้วนะผมอ่าพี่ขาวหนุ่มนะ
ครับน้องนัท
โอ้โหตอนนี้ขอเชิญ เชิญนางเอกเหรอครับ
นางเอกครับเป็นดาราช่องเจ็ดนะครับ
โอ้
เอาเชิญน้อง
นะ
ดารา
ให้น้องนัท
ครับเอา
ช่องเจ็ด
อยู่ตรงกลาง
เชิญน้องนัทครับเชิญน้องนัทครับ
เชิญนะครับ
เชิญเชิญ
เชิญน้องนัทแป๊บนึงครับผม
น้องเชิญน้องนัทนะครับวันนี้ก็
โอ้โหเรียนเชิญน้องนัทเลยนะครับโอ้เฮ้ย
มาครับน้องนัทครับอ่า
อันนี้น้องนัทเหรอครับเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
น้องนี้ไม่ได้นัดครับน้องนี้ไม่ได้นัด น้องนี้ไม่ได้นัดมา
ผมไม่ได้นัดนะครับผม
เฮ้ย
ก็อันนี้เราพูดคุยทักทายทั่วไปนะฮะ
ครับผมครับ
อ่า
ยูทูบเบอร์ว่างงานวันนี้
ครับผมว่างงานว่างงานครับเป็นวันพักผ่อนของYouTuber ครับวันนี้
พักผ่อนครับ
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
เป็นมุกโจ๊กๆนะครับผม
ครับขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับผม
Mayday Story
Mayday Story ครับผม แล้วก็อะไรน้องนัท
เขา โอ้ยไม่ใช่หมอศิลรินสเตชัน
คอสซิริสเตชัน
Mayday Story Mayday
Mayday Story ครับผม
Mayday Story
กระเป๋านะครับ
ครับผม
ขวาวสินรินสเตชัน
แล้วก็นี่
โตโต้สโนแย้ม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 นะครับเนี่ย
ปลาโจ๊มีไอโคทำกันโอเคครับผมถือกล้องโดยส้มแบ้ Channel ครับผม
นี่
ชาแนลสมได้ครับ
ครับขายลอตเตอรี่โดยช่องอะไรนะครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ฝากด้วยฝากพี่โตโต้ด้วยครับ
เอ้า
ครับ
โอ้นี่ครับโอ้
ไอ้ไก่เพิ่งตื่นไอ้
เอ่อ
ครับ
เพิ่งตื่น
กด subscribe ให้แล้วนะพี่
โอ้ขอบคุณครับนะครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับทีมงาน
ครับ
ข้างหลังข้างหลังครับ
YouTuber ที่อยู่บ้านลุงพลทุกคนครับผม
ครับครับ
ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 จากพี่ไอกาอีด้วยนะครับข้างหลัง นี่นะครับ หลาย ๆ ช่อง อุ้ยแป๊บแป๊บใส่แว่นตา ใส่เสื้อสีเหลืองๆช่อง
ตรงไหน
ช่องอิ่มนะครับ ผมครับ ผมเรียกช่องอิ่มนะครับ
อีโมกลาง
ครับแดกเดอร์นะครับ <laughs>
อ๋อ
เห็นแล้วก็อิ่มเลยครับซื้อมาช่องแดกเดอร์พะนะนะครับ อ่าขอบคุณครับ